สำหรับรถที่ไม่มีฝาปิดหม้อน้ำครับจะเช็คตรงไหนครับเราก็มาเช็คที่ฝาปิดตัวถังพักน้ำแทนนะครับอย่างตัวนี้เป็นวีโก้นะครับผมตัวนี้จะฝาแรงดันเขาจะอยู่ตรงถังพักน้ำเห็นไหมว่าตรงหม้อน้ำเขาจะไม่มีฝานะครับเวลาไล่น้ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเช็คตัวฝาตัวนี้ตัวฝาตัวนี้จะไม่เหมือนตัวฝาปิดหม้อน้ำธรรมดานะครับเราจะออกมากดมาอะไรไม่ได้ครับตัวนี้จะต้องใช้เครื่องเช็คแรงดันนะครับที่ศูนย์บริการเขาจะมีนะครับตัวนี้ต้องวัดแรงดันที่เนี่ยค่ากำหนดตอนที่มันวาล์วมันจะเปิดคลายแรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดกิโลปาสคาลนะครับหรือว่าคำนวณคร่าวๆจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง บาร์นะครับผมฝาตัวนี้ถึงจะทำงานครับเวลาเช็คนะครับก็ฝาตัวนี้อาจจะต้องไปศูนย์บริการแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเช็คระดับน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยา coolant ตัวนี้ครับเวลาเช็คให้เช็คตอนเช้านะครับผมอย่าไปเช็คตอนเครื่องร้อนนะครับเราดูนะขีดบนกับขีดล่างตัวนี้นะครับน้ำยา coolant ที่ดีจะต้องอยู่ระดับประมาณขีดบนนะครับไม่ควรเกินขีดบนเวลาเติมอย่าเติมเกินขีดบนนะครับแล้วก็ไม่ควรต่ำกว่าขีดล่างลงไปนะครับต้องอยู่บริเวณระหว่างกลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเติมเยอะเกินไปเวลาเขาร้อนเขาจะดันออกนะครับเขาจะมาดันออกตรงนี้นะครับสังเกตดูเดี๋ยวอ้อมมาดูฝั่งนี้นะครับผม นี่เขาจะมาดันออกตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีจุกยางหนึ่งอันนะครับที่อุดไว้กันเศษกันอะไรเข้าไปนะครับแต่ดูด้านล่างเขาจะผ่านะครับลองสังเกตดูด้านล่างเขาจะผ่ายาวด้านล่างเพื่ออ่าคลายแรงดันคลายน้ำที่เดือดออกนะครับถ้าเติมน้ำยา coolant มากๆอาจจะกระเด็นมาโดนพวกสายพานเกนสะเด็นนอกจากสกปรกเลอะเทอะแล้วก็อาจจะมาโดนสายพงสายพานเสียหายไปอีกครับก็ควรรักษาระดับเติมอยู่ที่ขีดบนเท่านั้นอย่าเติมน้ำยา coolant มากเกินไปนะฝากกันด้วยครับสำหรับใครที่ อยากเช็คระดับหม้อน้ำเองสำหรับรถที่ไม่มีฝาปิดหม้อน้ำก็มาดูฝาคลายแรงดันแล้วก็หมั่นเช็ค ระดับ น้ำยา coolant ในถังพักนะครับอย่าให้ขาดอย่าให้เกินครับแค่นี้ครับก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้แล้วครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับ todservicemind ครับ